การจัดสวนที่ดีนะครับ เราควรจะจัดในมุมไหน หลายคนอาจจะไม่รู้ วันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบครับ เราดูกันได้เลยนะครับในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยนะครับ การจัดสวนในฝั่งไหนดีที่สุดนั่นคือฝั่งขวาของบ้านหรือฝั่งเสือนั่นเองนะฮะ อย่างโรงแรมนี้นะครับที่ผมมาพักเนี่ยที่นี่เขาก็จัดอยู่ในฝั่งเสือได้เช่นกันนะครับ ส่งผลทำให้การเติบโตของพืชพันธุ์ไม้เนี่ยมันดีนะครับเขาบอกว่ามีความเชื่อว่าการวางไว้อยู่ในตำแหน่งเสือเนี่ยจะช่วยทำให้เรื่องของการปลูกต้นไม้ ความมั่นคงอะไรต่างๆ มันจะค่อนข้างจะเขียวขจีแบบที่เราเห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกในฝั่งซ้ายได้หรือเปล่าได้ครับ แต่การดูแลอาจจะต้องมากหน่อยนะครับ เพราะฝั่งซ้ายเป็นฝั่งมังกรทำให้มันเหมือนมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะนะครับ ส่งผลทำให้ต้นไม้อาจจะตายได้ง่าย แต่อยู่ฝั่งขวาจะร่มรื่นอย่างนี้นะฮะ อย่างที่เราเห็นกันอย่างนี้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะปลูกต้นไม้อยู่ฝั่งขวาของบ้านเนี่ยจะให้ผลดีมากกว่าฝั่งซ้ายครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลองไปปรับใช้กันดู ถ้าเกิดคุณปลูกฝั่งซ้ายแล้วไม่ขึ้นลองปลูกฝั่งขวาดูนะครับ ใครไม่อยากพลาดเรื่องฮวงจุ้ยดีๆนะครับ เจอกับอาจารย์แบงค์ฮวงจุ้ย one minute แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ